เข้าป่าอีกแล้วพี่น้องจ๋า <laughs> วิถีชีวิต ว้ายสาว พ่ออีกดอก เห็ดผึ้งฤดูร้อนพี่น้องจ๋า แล้วดิพ่ออีกแล้ว เร็วเร็วเร็วเห็ดผึ้งหวานมาเบิ่งแล้วลูกเร็ว
ย่าน
เออมาลูกมามา
ไปกับแม่
ครับครับ ป้าก็อยู่แถวนี้แหละโอ้แน่นแน่นอยู่ดอกนี่แน่นแน่น นี่เขามีเพื่อนแล้ว ขออีกสักห้าหกดอกนี่แกงหน่อยนึงเลยอู้คือตัดชิมหลายแต่ว่าเสียดายว่ะ อุ้ย อีกแล้วพี่น้องนี่น้องเขาเห็นแล้วอู้ดอกบักงามเลย มาเร็วแพทริกมาดูลูกมา
อื
มาดูมาดูมาดู
ม
นี่นี่
ถอนไหม
ดูไหม เห็นไหมดอกสวยมากเลย
อุ
เฮ้ย้นี่เห็ดผึ่งอันนี่เนาะโอเค
ย
สวยไหมแม่หาเห็ดเก่งนะ ฮะ
โอ้ยทำไมขามันไม่ อันนี้แหละมัน
นี่แล้วมันสิออกช่วงนี้เจ้าต่อไปมันก็หนามันสิแตกหนาเห็ดนะมันจะแตกเขาเอิ้นเห็ดผึ่งแล้วดูร้อนก็สิประมาณนี้แหละเพราะมันบ่มีตัวเลือกหลาย
อ๋อ อืม เอ้ย
เพื่อน
มัน
มึง นี่แหละเราแวกนี่แหละสาวบ่ต้องไปไกลดอกเฮา
อืม
อุ้ยเบิ่งเนี่ย ดอกงามคัก ป้าเห็ดอุปุอยู่ เห็ดอุปุอยู่แหม งามงามงาม ครับไหน
นี่ค่ะแม่
อุ้ยดอกสวยมากครับอุ้ยยาหมอกนี่คือดอกบักงาม
ว้าว
นี่เลยค่ะ
แตะเลยแตะเลยเดี๋ยวพี่หาเอง อุ้ยดอกงามงาม งามเลย ดอกนี้ ชีวิตบ่มีอะไรก็เข้าป่าพี่น้องเอ้ยว้ายสาว สองดอกต่อกัน สองดอกต่อกันเด้อสาวเด้อ นี่ งามแต่ว่าออกแห้งๆง่ายออกแบบ เออเพราะว่าเพราะมันเป็นทรงลักษณะของเห็ดเผิงฤดูร้อนนะ มันก็เลยเป็นแบบนี้
โอ้ย ข้างทางเลย
อืมทางห้อง นี่แหละลักษณะของเห็ดเผิงฤดูร้อนเขาสิแตกนี่เป็น
แม่คะ
ครับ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 
เหมือนเห็ดมากเลยครับใบไม้ เห็นเห็นกบเลยครับ เอานี่เด็กอีกดอกหนึ่ง พี่สาว นี่ดอกหนึ่งเห็ดอุปุอยู่ เห็ดอุปุอยู่ดอกอุปุอีปิ ตัดขาพี่น้องเนี่ยตัดขา เห็ดเพิงฤดูร้อนก็จะเป็นซีดๆจังซี่ล่ะจ้า อืม ใช้ตะกร้าไว้ ถมไว้ พี่น้องมีคนมาเก็บ มีคนมาเก็บเอ่ออยู่ได้พี่น้องผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผู้ชายกับผู้เฒ่าผู้หญิงพี่น้องจ้าเพิ่นก็ย่างดอมๆมองๆอยู่แถวนี้ล่ะ นี่ล่ะจ้า ย่างเร็วบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอัน มันอัน สีคืออันใบไม้คัก สีคือใบไม้คักพี่น้อง เฮาต้องย่างซ่าๆ เดี๋ยวย่างอันลงเบิ่งแถวนี้ก่อนเด้อ เห็ดป่าฤดูร้อนเห็ดมันออกช่วงนี้มันก็ออกบ่หลายพี่น้องจ๋ามันบ่แม่น ยามของมันอีหลีจ้ะแต่ว่าเฮาก็ยัง พอได้เมียกอกมีแกงอยู่จักหน่อยพี่น้อง ได้แกงหนึงสิไปเด็ดยอดผักอีตู้ใส่ดอกว่า นี่ล่ะพี่น้องจ๋า เฮาก็มาหาโซนที่เคยเฮาได้นี่ล่ะ มันก็สิออกเรื่อยๆเฮาอยู่ ถ้าตัวใดที่แบบเป็นเห็ดเอ่อ เห็ดเผิงฤดูร้อนหรือว่าเห็ดเอ่อเผิง ข้าวสาลี่จังซี่แหมพี่น้องก็จะออก เฮาก็สิพ้อแน่จังซี่นะ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ แทบแทบจะบ่เห็นเลยจ้ะถ้าเฮาย่างเร็วมันสิบ่พ้อพี่น้องจ๋าเนี่ย ลักษณะของเขาก็ แตกพี่น้องเพราะว่า เป็นเห็ดเผิงฤดูร้อนนะจ๊ะเนาะ แอนจะตัดขาแล้วก็กบ ได้ที่ละอัน มองสองมองไปพี่น้องจ้า ตัดขา ให้เสื้อเขาอยู่นี่แหละพี่น้อง ก็ได้เกือบแกงน้อยแล้วพี่น้องจ้าก็ได้พ่อแกงน้อยแล้วเห็นบ่ ไป จำจำมองมองน้ำกันพี่น้องจ้าช่วงนี้ ก็จะมีแบบอวบอันแน่เอียงจังสินะไปต่อกันพี่น้องอีกแล้วพี่น้องจ้า นี่ โอ้ยดอกก็จะเป็นลักษณะสีดๆเองค่ะพี่น้อง เสื้อเขาก็อยู่ข้างล่างเนอะพี่น้องเห็นบ่เสื้อ เข้ากับปิด ปิดปากลุงเลยจ้ะ ให้ไปตัดขาพี่น้อง โอ้ยตัดขาถาดก็มีพี่น้องจับถาด <laughs> ตัดออกไปโหลดเครื่องนึงสิ เอาน้องถาดออกไปด้วย เบาจังหน่อยพี่น้องเดี๋ยว ครบลงนี่กัน ไปต่อพี่น้องจ้า ดอกสองดอกตืมกัน เฮ้ยถัดกันมาดอกว่างันพี่น้องจ้านี่ ใบไม้ปิดเด้ที่จริงบ่เห็น เนี่ย ใบไม้ปิดพี่น้องจ้า อืม ตัดขากัน งามบ่ไปต่อพี่น้องจ้า ปิดก่อนปิดเสื้อเข้าไปก่อนจ้า เสื้อเข้าไปก่อน หนักเด้ดอกมัน พี่น้องมันรู้มันความรู้สึกว่ามันมันวิ่นหัวมันอันนั้นแหม เขาเขาเพ่งคักหลายจังซี่แหมเพราะว่า ดอกเห็ดกับใบไม้มันคือกันพี่น้องเขาเพ่งสายตาคักแบบมันสิก็สิไปไล่ตาจังน้อยพี่น้องจ้า เอง ไปเร็วๆไปดูไปดูเนี่ยเห็ด เนี่ย
วิ่งวิ่ง
โอ้ย
เหยียบ
เออ
เหยียบนะลูกนี่ดิเห็นไหมเนี่ยแพทริกเห็นไหม เนี่ย
เย
แน่นแน่นช่วงขาแน่นมากคักเลย
้
อืม ตรงนี้ลงเรือแล้วเขาก็ย่างถึงที่มันเคยออกนั่นแหละโอ้ยงามค่ะดอกงามเอ็ดอรัง
อืม
พี่น้อง ดอกงาม จับเลยจับเลยไม่ต้องห่วงกล้อง แล้วพี่ขยับเอง โอ้งามงาม ถึงจะไม่เยอะแต่ว่า
อืม
ก็เลิศอยู่นะ
ได้อยู่นะมัน
ไว้สิไปเหี่ยวด้วยพี่น้อง โอ้ย
อ๋ออย่าเพิ่งเบิ่งอย่าเพิ่งเบิ่งอ่ะ
เอาเห็นไหมลูกเอาเห็นยัง โอ้ยกบกบอย่าโดดมาใส่สันเด้
ว้าว มันก็แบ่งอยู่เด้อเวียน
เห็นอยู่นี่ดิสาวอีกดอกหนึง
ไหนล่ะ
นี่นี่นี่ ทั้งทั้งนี่เดี๋ยวขึ้นไปเอา
ไปไปไป
ขึ้นมาจากวังหันพี่น้อง นี่ ก็แน่นได้ที่อยู่เด้ อีกหนึ่งดอกพี่น้องจ้า โอ้ยสาว พอแล้วแต่ว่าเหลือเครื่องขา เหลือแต่เครื่องดอกไหม
นี่ฮะ
ยัง
ค่ะ
ค่ะเหนียวเหนียวหนึบหนึบเนาะ
อืมกำลังใจ
เออ
โอ้มีมีกำลังใจอ่ะ
เออมีกำลังใจได้ป่ะ
ได้
เออบ่ได้เลย
วาย
อืม
เฮ้ยดอกบักงาม
ใช่อยู่นะ ใช่อยู่นะ
ไม่อยู่แต่ขึ้นสูงมาไม่มีคนมาเด้
อ๋อ
โอ้ยเนี่ย
งามเด้กกขาแน่นอยู่เด้ เสียงเศร้าก็มันโง่เฮาเอาเลย
เออขาก็แน่นอยู่ดีนี่
แน่นแน่นขาแน่นดีดี ล้างมือไหม มาล้างมือไหม นี่ ได้ไหม
มันย้ายไป
มามาฝั่งนี้ลูกไปข้ามมาฝั่งนี้ ดอก เออโอ้ย โอ้เนาะปักดาก เขาบ่ได้ย่างมาทางนี้เนาะที่แรกน่ะ มองน่ะ เวลาอันสมควรกลับบ้านแล้วพี่น้องจ้า ให้ประมาณส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวบางทีพี่อันนี้ออกหาเบิง นี่ กะ พอได้อยู่พี่น้อง นี่ล่ะ เดินกลับบ้าน กลับบ้านก็แล้วเพราะว่าอันบ่ได้เตรียมอันเนี้ยอยู่เนี้ยกินมา หิว หิวเติบแล้วพี่น้อง เฮ็ดเผิงฤดูร้อนนะพี่น้องเด้อ แอนฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ลากันในป่าเลยพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เนี่ยเห็นว่าพี่น้องช่วงแบบว่าเขาขึ้นช่วงแบบว่าเห็ดผึ้งช่วงนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดผึ้งหวานฤดูร้อนเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยลักษณะเขาก็จะแตกจังสิจ้ะ เป็นแตกจังสิจ้ะ อืม ได้แล้วไม่เห็น เนี่ย นี่แต่ป่านนี้ก็กกขาแน่นเด้พี่น้องเบิ่งขอยสิพาให้เจ้าเบิ่งเลย สิพาให้หมู่เจ้าเบิ่ง ว่าความขาวของเขาเป็นยังไง ยิ่งช่วงที่ว่าเดือนกันยาตุลาเนี่ยโอ้แทบบ่มีแบบนอนกินเลยพี่น้องจ้า อุปุอิปิอยู่พี่น้องเห็นบ่ อืม นั่นสิพาให้เบิ่งอีก พาให้เบิ่ง ว่าดอกเขางามปานใด ตัวนี้ แอนจะอันเอาไป ย่าง ใส่เนยพี่น้องจ้าให้กาแฟเห็นบ่ โฟกัสบ่ นี่ แน่นพี่น้องจ้าเขาสิรสชาติหวานเนี่ยอ่ะ ปาดโซ่เลยเนี่ย นี่มาเบิ่งน้องอุปุหน่อย อืมเนี่ย นี่แหละจ้าก็จะประมาณนี้ล่ะ เนี่ยขาวๆซีดๆแตกๆเห็ดผึ้งฤดูร้อนมันก็จะมีเห็ดประเภทชื่อของเขาอีหลีคือเห็ดผึ้งฤดูร้อนหรือว่าเห็ดเอ่อ เห็ดข้าวสาลีพี่น้องจ๋าในหนังสือเขาจะบอกจังซั่นแต่ว่าส่วนมากก็เอิ้นเว้ารวมๆว่าเห็ดผึ้งฤดูร้อนจังซี่แม่จ้ะ อืม จ้าเนาะย่างกับเนยเบิ่งเท่านั้นแม่นย่างกับเนยก็แซ่บแกงใส่หน่อไม้ แกงใส่หน่อไม้ ใส่ผักอีตูหอมผักอีตูคือบ่ขึ้นจังว่าตอนแรกว่าสิ บอกว่าสิเร่งให้มันทันเห็ดเนี่ย มาทันดอกพี่น้องจ้าเนี่ย ความสมบูรณ์ก็บ่ปานใดพี่น้องเพราะว่า เห็ดออกหน่อยช่วงนี้ก็คือมันสิมีหนอนแล้วก็ทาก ติดมากเดี๋ยวค่อยพาค่อยก็เฮ็ดนั่งกินแล้วพี่น้องนี่ นี่ นี่ ดอกแรกที่เห็น อุปุอยู่ ตาฮักคักว่าพี่น้อง